อะไรจะรับรู้ก็จบมีความสุข
แม่นะพ่อนะ
อืมรับรู้มันก็ต้องรู้ว่าเออเป็นยังไงยังไง
ป้านี่ดูตลอด
กูดูตลอดแต่ว่ากูไม่คิดไงกูว่ามันคงฟ้าลิขิตอะไร
นี่มันไม่ค่อยคมแล้วไม่ว่าเนี่ย
เออไม่ก็
ใช่ไหมเจ็บใช่ไหม
คมแล้วไม่ยังไม่ติด
ติดไหม
ไม่
เอ๊ะทำไมวะ
ไม่
แล้วเราไปรับที่ไหนได้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องรับแล้วทิ้งเลย
ไม่รับได้ให้ช่างช่างตัดผมไหมมีเขาไปส่งไปหัดใหญ่
ทิ้งเลยเหรอ แล้วเอาไปเองดีกว่า
ไอ้ช่างที่ หัดใหญ่เรามีคนรับไง
เออไปทำเอง
กูไปถามถามถามไอ้พวกช่างมาเออรับรับ
อ๋อให้เพื่อนส่งไปให้
ไม่ถาม
เพื่อนอ้วกขายนี่ไงนี่อ้วซื้อกับเพื่อนนะ
เออ เออแล้วก็ถามมันว่า
ดีมากเลยซื้อกับพี่มากนี่ดีอยู่แล้ว
นี่ยังคมอยู่ ยังไม่กัดผมที่
กัดไหมนี่
ไม่ยังคมอายุไม่ใช่ใช้ทุกวันเขาใช้วันหนึ่งห้าสิบคน
นี่ที่ทำผมใช่ไหม ที่ทำผมนะพ่อ
ก็มันแทงหนูไง มันยาวมันไปคันหู บางทีถูตรงนู้นแดงเนี่ย
เออไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นแผลนะ
แผลกูต้องเกา อันนี้อันนี้วันหนึ่งนานนานตัดทีไอ้กูตัดวันหนึ่งห้าสิบหัวสิบหัวสิบหัวแล้วทุกวันอ่ะ
เออจริงอะไรนะอันนี้กูตัดแม่งเดือนสองหัว อะ เดือนสองหัวไม่คมแล้ววะ
ช่าง ผมนะ มันมีสองอันช่าง
แสดงว่าช่างฝีมือไม่ดี
ไม่ช่างสองอันอ่ะ
นะ
มันอันร้อนมันก็เปลี่ยนกันไง
เออมันมีสองอันไง
เออสองอันไม่มันตัดวันหนึ่งสิบหัวแต่อันนี้เสร็จแล้วเปลี่ยนอันนู้นมั่งแล้วก็
เออใช่ มันสลับไง
แล้วก็มีหยักกับกับละเอียดไง
มันสลับ
กับยาวกับหลับสั้นอ่ะมันมีสองแบบ
ใช่
ไอ้ฟันมันอ่ะ เปลี่ยนเรื่อยก็เห็น
พ่ออย่าเอาสั้นเกินนะ
เออไม่ต้องสั้นไม่ไม่สั้นเกินไปเดี๋ยวร้อน
มันเดื อ
ขับรถอ่ะมันใส่หัว
ใช่ไหม นี่นี่นี่เอาแสกกลางได้ไหม
แต่เอานี่เออเออเอา
เอาแบบแสกกลางได้
เออเอามันแบบกะให้มันสูงแต่ข้างข้างมันออกแค่นั้นเอง
แสกกลาง
กลางกลางไม่เป็นไรมัน
เออ
ร้อนนั่น
ร้อนนะ
หัวร้อนเลย
เออเจ็บหัว
เวลาตัดผมเวลาขับมาอะไรกูเอาหัวปิดเอาเอาหมวก ไอ้ถ้ามึงจะดูโทรทัศน์นะ
เออ
ไอ้อิรักอ่ะไอ้ที่เขายิงกันอ่ะโอ้โหน่าสงสารอ่ะอันนี้ยังไม่
เออ ไม่ยิงกันที่ไหนอ่ะ
ที่อิรัก
โอ้ที่อิรักที่แต่งงานนั้นเห็นหรือยัง
เออนั่นน่ะมันอันนั้นถม
โอ้ยตายร้อยกว่าศพว่าใช่ไหม
ถมลงมาเออเห็นไหม
ป๊าที่มันตายเพราะอะไรรู้ไหมทางออกมันเป็นผ้าม่าน
คนเยอะไม่ใช่ มันคนเยอะเกินไปแล้วข้างบนมันถมลงมา
โอ้จริงเหรอชั้นบนเหรอนั้น
เออครับหลักฟ้า
เขาบอกเหรอชั้นบนเหรอ
หลักฟ้าคนเยอะเกินไปแล้วมันเลยทับทับคนไง
อ๋อเลอ ไม่ใช่มันไฟฟ้าลัดวงจรเขาบอก
ใช่คุณดูโทรทัศน์อยู่มันถมลงมาหมดเลย
ใช่แล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็มันมันมันโดนไฟไหม้ไงมันก็ยุบลงไปเลยอ่ะ
เออ
ถล่มลงมาหมดเลยอ่ะ
นั่นแหละ
ชั้นหนึ่งชั้นสองแม่งตายเรียบ
ไม่
จริงเหรอมันเหมือนชั้นเดียวเลยนะป๊า
คือ การเดียว ช่างท่านสงฆ์ไม่มีมันมันตัดงานอ่ะแต่งงาน
นะ
จัดงานแต่ง งานไง
นี่เขาหาอ๋อมันนี่มันดึงผมไหมเนี่ย
มา
เนี่ยเขาหาดูถูกว่าว่า ตัดผมให้พ่อนี่คือแค่ไถไถหรอกอะไรมันต้องใช้เทคนิคนะพ่อ ไม่ใช่ไถไถอย่างเดียวนะพ่อนะ
ตัดผมถ่ายถ่ายแต่ว่า
ไม่ใช่ป้า
มีมือมัน ถ่ายมันต้องมือตรง
เอ
ถ้าถ้าไม่ตรงมันเหมือนกับหมากัดอ่ะเหมือนกับหมาเลียมันไม่ไม่
อ ใช่นี่นี่นี่ถึงแม้ว่าเราจะใช้เออเราจะใช้ยาหวีแต่ก็ต้องดูนะ
ไม่เรียก คนที่ คนที่ เก่งอ่ะไอไอช่างอ่ะมันตัดทุกวันชีพอย่างชีพอย่างเนี้ยอ่ามันขึ้นมาไงมันตัดทุกวันอ่ะมันชินแล้วไงเหมือนกับเขาวัดเขียนเนี่ยมันต้องแบบบอออกมาแล้ว
ใช่
หลับตาเมื่อเห็นแล้วมันชินของมันอ่ะอาชีพมัน มึงนี่ก็อาชีพมึงแต่ว่ามึงเก่งอ่ะมันอาชีพก็ได้
เออเก่งทุกอย่างเลย
ทำได้
เก่งเหมือนพ่อน่ะ
แต่ว่าโอ้เก่งพ่อไม่ได้หรอก
เก่ง
พ่อเก่งกว่า
แต่ว่าทำแกล้งโง่ไงหนูทำแกล้งโง่ป้าชอบไปบอกเขาว่าฉลาด
เก่งมาก
ต้องบอกทำไมอ่ะ
ไม่ว่าฉลาดเก่งโง่
เออต้องบอกเขาบอก
เดี๋ยวให้คุณว่าเราฉลาดแต่ว่าเรารู้ว่าเราเก่งโง่ก็บอกแล้ว ฉลาด เหมือนกับหมาที่ยกหางตัวเองอ่ะมัน ต้องยกหางตัวเองว่าเก่ง แต่จริงๆแล้ว เขาเขาหมั่นไส้
นั่นแหละมันกำลังกลับใจ
พ่อแม่เราสงสารพ่อแม่เรา
แต่พ่อแม่ทำไมพ่อแม่มันให้ลูกเรียนตั้งห้าชั่วโมงต่อวันบ้าไหม
ด่า ไม่ใช่สอนสั่งสอนไม่เมนสั่งสอนแบบนี้ไม่หมอว่าก็ถึงพ่อแม่นั่นแหละที่เขาก็ไม่เข้าใจพ่อแม่จะเลี้ยงลูก
เขาด่าพ่อแม่
เออทุกคนแหละถ้าลูกไปทำ
แม่พ่อแม่ไม่มีที่อยู่ในสังคม
ไม่
แม่มันเขียนหนังสือเรื่องอะไรป้าการเลี้ยงลูกอย่างไรให้ได้ดีด้วยนะ
ไม่เข้าใจ ไม่มันก็ต้องดูที่มุมมองของคนอ่ะ
เสร็จแล้วลุงเดี๋ยวก่อนลุง
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า คนเลี้ยงลูกอยู่ที่นิสัยลูกไม่ใช่พ่อแม่ทำไม่ได้
เสร็จแล้วจ้าลุงจ๋าจุ๊บจุ๊บก่อน
พ่อแม่มันทำไม่ได้
เร็วจุ๊บก่อน
ไหนไหนตาอยู่ตรงไหน
เอาจุ๊บ
เหม็นอ่ะของเลี้ยงมาเร็ว
อ๋อบอก
โอ้ยกูจะบ้าหน้าค่อยๆเดี๋ยวหล่นไม่ต้องมึงไม่ต้อง
ไปได้เลย ไปไปไป ไปไปไป
กูแบบนั้น
หล่นหมดแล้ว
มันจะจับมาเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมคะพอตอนนี้ที่โจรายงานไปแล้วว่าความคืบหน้า เดี๋ยวตอนนี้ยังสอบปากคำ